สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้อาก็ได้ยืนอยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ ศูนย์ฟอร์ดที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศถึง หก ปีซ้อน วันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจะพามารับชมนะคะ Next-gen Ranger นะคะ ในรุ่น Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ คันนี้จะเป็น Bi-Turbo นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อ ราคาขายของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ Next-gen Ranger นะคะ ในรุ่น Wildtrak ของเราจะมีทั้งหมด หก สีนะคะ สีปกตินะคะก็จะมีสีดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำนะคะ สีพิเศษจะมี สาม สีนะคะ ที่ราคารถจะบวกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีขาวมุกค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน วันนี้เดี๋ยวอาจจะพามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอบคันของรุ่นนี้นะคะ พร้อมกับสเปคของตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากอุปกรณ์ภายนอกกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีกาไฟนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak ของเราเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเราจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดมาด้วยนะคะ พร้อมกับนี่นะคะ ตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าค่ะ นี่นะคะจะเป็นในส่วนของชุดเซ็นเซอร์ทางด้านหน้านะคะ จะมีให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะเป็นกล้องทางด้านหน้านะคะ อยู่ตรงโลโก้ Ford นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟตัว C ค่ะ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ แบบ แอล อี ดี นะคะ ดูในส่วนทางด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ จะเป็นซุ้มล้อที่มีขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาดูในส่วนของแม็กและยางนะคะ แม็กนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งแปด นะคะ กระจกมองข้างของเรานะคะ ปรับระดับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ในส่วนที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นฟิล์มนะคะ คันนี้อาก็ติดฟิล์มของลาบิน่ากาเซียให้กับลูกค้าไปนะคะ บานหน้านะคะจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบคันจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความหนาบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะระบุได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนทางด้านบนนะคะ จะเป็นชุดราวหลังคานะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก็จะมี sport bar นะคะ ของรุ่น Wildtrak นะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน จะเป็นสีกาไฟนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินค่ะ มาพร้อมกับกระบะ liner นะคะ กระบะ liner ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะมา ในส่วนทางด้านหลังนะคะ ชุดไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ฝาท้ายของเรานะคะ เป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ สามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ ในส่วนของทางด้านหลังนะคะ เรามีนี่นะคะ กล้องมองหลังค่ะ ที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford นะคะ มาดูในส่วนของชุดกันชนหลังนะคะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะคะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ นี่นะคะ ทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีบันไดข้างนะคะ แล้วก็บันไดเหยียบทางด้านข้างนะคะ ไว้สำหรับขึ้นกระบะค่ะ คันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรก็หล่อแล้วนะคะ Next Gen Ranger ของเรานะคะ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนแม็กและยางเราก็จัดให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดรวมๆภายนอกรอบคันนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถนะคะ ภายในรถนะคะ กุญแจของเรานะคะ จะเป็นกุญแจอัจฉริยะแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop ค่ะ ในส่วนของปุ่ม Start Stop นะคะ จะอยู่ตรงทางด้านขวามือของพวงมาลัยนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า มีน้ำหนักเบานะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายมือจะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวหน้าจอของเราจะเป็นตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นซิงค์สี่นะคะ นี่ค่ะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ในส่วนของปุ่มทางด้านขวามือนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ หน้าปัดของเราจะเป็นหน้าปัดแบบสีนะคะ มีขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ อุปกรณ์นะคะ ความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะคะ เรามีตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ ระบบแอร์ของเราแยกซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีแอร์ทางด้านหลังนะคะ ของผู้โดยสารทางด้านหลังค่ะ ในส่วนของเบาะของเรานะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสังเคราะห์นะคะ สีดำเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้ม เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak ของเราเลยนะคะ กระจกมองหลังของเรานะคะ ตัวนี้ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เบาะคนขับนะคะ และเบาะผู้โดยสารคู่หน้านะคะ สามารถปรับไฟฟ้านะคะได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของภายในรถนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวอาจจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนเห็นรายละเอียดรอบคันของคันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ Next-gen Ranger Wildtrak ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลย วันนี้อาก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ วันนี้อาก็สวัสดีค่ะ